ไม่สมมติว่าถ้างวดนี้ไม่ถูก มันไม่ถูกแล้วงวดนี้มันจะถูกนะแบบเมื่อก่อนน่ะ
เอองวดเว้นงวดครับ
เป็นงวดเว้นถ้าให้เข้างวดนี้ปั๊บมันจะเข้าสองงวดสามงวดติดต่อกันเลย
เข้าเหมือนกันเจ็ดเก้า
เข้าเข้าติดต่อกันเลยค่ะจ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 ะมันจะปิดก็แค่งวดเดียวอย่างนี้
เออ
FC ด้วยครับ
ค่ะขอโทษ FC ด้วยนะคะ
เออก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ
อืม
ว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ
อ่าก็ฝากติดตาม เดี๋ยววันนี้ขอแก้ตัวใหม่
ครับมันเฉียดไงมันเฉียด
เนาะปู
เขียดเขียดเขียด
มัน มันเฉียดเฉียดไป
เออ
เฉียดอ่ะ
นิดนึง
ครับ
มันเจ็บไปนิดหนึ่งวันนี้ขอแก้ตัวใหม่
นะครับ อ่ะนะ งวดนี้คุณตาฝันหรือว่ามันเป็นเลขสูตรคำนวณ
เด็กล็อก
เลขคำนวณครับ
เลขคำนวณมาเนาะ
คำนวณ
คำนวณ
อ่า
ก็จะมี อ่า นี่นะครับสองศูนย์ห้านะครับ
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
สองห้าล่าง
สองห้านะครับ
อืม
สองห้า
ในกระดาษแล้ว
ห้าหนึ่ง
แนวอ่านสอง
ห้าหนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อืม
เก้าศูนย์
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 อืม
เก้าศูนย์
อันนี้ล่างหรือว่าหรือว่าทั้งบน
ครับล่างล่างครับ
อันนี้ล่างอันนี้ล่าง
ทั้งล่าง อันนี้เฉพาะล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เอ่อล่างหมดเลยครับ อ่า
แต่แต่ด้านอันนี้ด้านบนใช่ไหม
ไหน
ในในสามสองตัว
ครับบนบน
อ๋อ อันนี้คือล่าง
สองตัวนี้บน
ล่างครับ
นะครับ
บนมันจะมีสองเจ็ดศูนย์ห้าแปดศูนย์
อืมบนเขียนนี่ก็ได้ บน
เขียนเขียน
ครับ
อ่า
บนเขียนบนบนก่อน
เขียน เขียนเขียนลง
นะ
เขียนไอ้เลขเบนเออบอไปเออเออเออ
ลงลงลงต่ำๆหน่อยลงต่ำๆหน่อยเออเออ
บน
อ่า
สองเจ็ด
ครับสองเจ็ด
อะไรเนี่ยเออ
สองเจ็ด
สองเจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้าบน
ครับ
ศูนย์ห้า
แล้วก็แปดศูนย์
อืม มีแปดศูนย์มาด้วยนะครับ
อืมแปดศูนย์มาด้วยหนึ่งศูนย์แปดแปด
ครับ
อ่านะครับก็
ศูนย์ศูนย์ห้าห้า
เลขศูนย์ห้าบนนะครับ
ตัวไหนอาจารย์คิดว่าพิเศษกว่าเพื่อนครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ
นะ
มอง เดี๋ยวพี่อุ๊ดขอไอ้ปากกานิดนึง
เอาปากกาสีเขียวเนาะอดัมสีเขียวมันจะ
อันนี้ก็
อืม
มันเป็นจะรู้
พอดีเดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้
ครับ
เออเออเขียนเขียนเออเออเขียนเขียนใหม่มาให้จะ
กับท่านผู้ชมดูใหม่นะครับ อ่ะให้ตาอุ๊ดเขียนให้หน่อย
อืม
อืม
อ่าเขียนชัดๆ เขียนบนอย่างเดียวเลย
สิบหก
ไล่บนสามตัวก่อน
ก คหกสี่อืม
ของลุงอะไรนะอาจารย์อาจารย์ชื่อ
ตะเวียง
ลุง ลุงเวียง
ลุงเวียงนะครับ อาจารย์เวียงนะครับ
เออเอ้ย
ก็จะมี
บน
เลขบนนะครับ ให้มาสามตัวสามตัวบนนะครับ
อืมอืม
ให้เลข
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้านะครับ
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
เออแล้วก็
นี่นี่นี่เอาเอานี่เลยสองตัวสองเจ็ดนะครับ
สองเจ็ด ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้านะครับ
แปดศูนย์
แปดศูนย์อ่านะครับ
อันนี้ล่าง
แนวล่างนะครับ แนวล่างก็ให้มา
อืม อืม
อ่าทั้งหมดสี่สี่ตัวนะครับ ทั้งหมดล่างให้มาทั้งหมดสี่ตัวมีสองห้านะครับ มีห้าหนึ่งนะครับสี่หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์นะครับ
เก้าศูนย์วงกลมให้เขาหน่อยค่ะ
อ่าเก้า
โอ้วงกลมเนาะอันนี้เนี่ย
ค่ะเก้าศูนย์วงกลม
เก้าศูนย์วงกลม
เออเน้นเน้นเออเน้น
เน้นเลยเหรอครับ
เน้นเลย
เน้นเอออ่า
เน้นอ๋อทาง
เน้นเลยเน้นเลย
เออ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 
ทางคุณป้าบอก
อ่า
เออ
เน้นเลย
เน้นเลย
เน้น
แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะอันนี้บน
สองเจ็ด
สองเจ็ดโอ้สองเจ็ดนะครับ
ของเจ็ด
เออ
อ่า
เน้นสองเจ็ดเน้นสองเจ็ดกับเก้า
เออ
เก้า
ศูนย์
ครับ
ศูนย์
นะ งวดนี้นะครับก็เอาเป็นแนวทางนะครับ
เออเนาะครับ
เอาเป็นแนวทางที่คุณลุงคุณป้าก็อุตส่าห์เดินทางมาแบ่งปันนะครับมาแบ่งปันให้กับ FC ให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาดูกันว่า งวดประจำวันที่ 16 กค 64 นี้ เลขของลุงเวียงนะครับ ลุงเวียงก็ถือว่า แกตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแกก็ก็ถือว่าเข้าทุกงวดนะแต่ว่า
ครับทุกงวดครับ
บังเอิญงวดที่ผ่านมาแกให้ไม่ครบตัว บอกว่า
อืมแต่เสีย
อืม
ก็
ให้ยังไม่ครบตัว
แกยังเสียดายอยู่ปล่อย
ปล่อยเลขไม่หมดไง
ปล่อยปล่อย
เลข
เลขกันหมด
เลขไม่หมดกลัวว่า
ไม่หมด
ถ้าหมดมันก็โดน
ปล่อยปล่อยมาเยอะ
เลยถูกตัวถูกแต่ตัวเอง
นะครับ เออ
มันสูงเอง
แต่ตัวเองได้ได้เยอะไหมป้า
ไม่ไม่เยอะแล้วค่ะ
เลขเจ็ดสิบบาท
อ๋อได้เจ็ด
ครับ
สิบบาท
สิบบาท
เออ
อ่าก็ถือว่าได้อยู่เนาะ
เออ
ป้าก็ถือว่าได้
นะครับ
ครับมันสองห้าไอ้
อยู่
ว่า
มันสองเก้ามันเข้าเต็มเต็มแล้วมันมันไม่ได้กลับไง
อืม ครับ
เลขผมไม่ค่อยกลับเท่าไหร่
ได้แต่ก็
ของอันนี้อันนี้ต้องกลับไหมกลับด้วยก็ดีเนาะ
จะซื้อ
กลับ
หรือ
ทับกันไว้
ด้วยกับ
แล้วแต่
ก็ดี
กับกันด้วยก็ดี
ก็คือก็คือสมมติว่าสมมุติว่าถ้าเราจะซื้อบนน่ะนะครับ
อืม
ถ้าเราจะซื้อบนเราก็ก็กันไว้ตัวกลับ เราก็กันอาจจะกันน้อยนิดนึงก็ได้
ครับครับเออ
อืม
ค่ะ
อันตัว
กันน้อยก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ
ที่ที่เรานี้ก็เราก็
เออ
ให้เยอะ
แต่แต่
เออ
นิดนึงนะครับ
แต่จะซื้อยายจะซื้อแบบนี้นะงวดนี้
อืม
บนก็จะเอาบนแบบนี้เลยตัวตรง
โอ้บนล่าง
เออ
ประจับจะไม่อ่าล่างก็
กับล่างอย่างนี้อืม
บนไง
ก็คือตอนหกหนึ่งก็เข้าเลยตรงๆไปเลย
เออเข้าหกหนึ่งเลย
ตรงเลย
ก็คือส่วนมากไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
แต่ไม่ต้องกลับ
แต่ถ้าเราจะกลับเราก็กัน
ได้
เออ
หน่อยๆแล้ว
แต่
เออกันไว้ก็ดีเหมือนกัน
แต่แล้วแต่คนมีเงิน
ฮะ
แล้วแต่คนมีเงินซื้อขึ้น
ฮะเออ
แต่ถ้า
ซื้อลง
เออ
แต่ถ้าแต่ถ้ามั่นใจในตัวเลขของคุณคุณลุงก็เอาแบบนี้ไปเลย แต่อัดเต็มเต็มๆไปนะครับ
เออ
อัดเต็มเต็มๆไปนะครับ ถือว่าเลขที่ให้เนี่ย ก็สวยอยู่นะนะครับ มองแล้วก็เห็นตัวเลขที่สวยนะครับ อย่างเช่น เนี่ยสวยหมดเลยนะพี่อุ๊ด
ครับ
ที่เราไปหามา
อืม
อย่างอย่างตัวนี้ก็ก็โอเคสองสองศูนย์ห้าเนี่ยก็คือว่าสวยนะครับ
โอเค ครับอืม
ถือว่าสวยมากนะครับ ก็พอรองลงมานะครับ อันนี้คือผมจะพูดถึงเรื่องด้าน 3 ตัวนะครับสามตัวผมก็จะเน้นประมาณเนี้ย205 นะครับ กับตัวนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ 3 ตัวเนี้ยคือโดนใจทั้งหมดเลยนะครับ 3 ตัวเนี้ยคือโดนใจเราทั้งหมด เพราะเราไปหามาเราก็รู้อยู่นะ
ครับ อืม
ว่าตัวไหนเด่นตัวไหนนี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเด่นของเรานะครับ
ตัวนี้ ตัวเด่นของเราอ่า
ก็คุณป้านะครับก็ชอบตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะนะครับ ก็อยากฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณป้าคุณลุงนะครับ ที่เดินทางมา ก็ใช้เวลาเดินทางมาไกลนะนัดนัดพบกันที่นี่
ครับ
วันนี้ก็นัดพบกันที่สำนักของ
สำนักของกรุงเทพ
อาปู่เทพนะครับ
โอเค
หรือว่าอาจารย์กานะครับ ก็ที่นี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะเวียนเข้ามานะครับจะเวียนเข้ามาที่นี่จะเวียนมาหาปู่จะหาอาจารย์ทำพิธีต่างๆนะครับ
อืม อืมครับ
ไม่ว่าจะอ่ารดน้ำมนต์อาบน้ำหลากหลายมามาดูดวงมาถามว่าจะเอา ชีวิตของแต่ละคนมาถามกันนะครับ ก็มามาดูกันเหมือนกับเสี่ยงไข่อย่างเงี้ยสมมติว่าที่ที่ฮอตที่สุดก็ก็เป็นแนวเสี่ยงไข่ที่นี่นะครับอ่ะนะครับ
ใช่ ครับ ปู่มีอะไรพิเศษขอฟันธงได้ไหม
ปู่บอกว่า
ได้
ได้ครับได้ครับ
ภายในเลขของลูกเอ่อของตาตาตาเวียง
อ่า ตา
ตะเวียงครับ
ใช่ไหม
เวียง
ปู่เทพชอบตัวนี้นะ
ปู่เทพชอบตัวนี้
ชอบตัวนี้ครับ
อ่าครับปู่เทพชอบตัวนี้คือ เดี๋ยวให้ดูนะปู่เทพชอบตัวนี้ของอาจารย์เวียงแต่ถ้าชอบตัวไหนก็อัดไปเยอะๆนะครับ
ครับ อืม
แต่ตัวอื่นก็ซื้อน้อยๆนะ
ครับ
นะครับ แต่ถ้าถูกโชคถูกดวงมาก็ถือว่ามีบุญนะครับก็ค่อย
ชอบตัวนี้ครับ
อันนี้เขาอาจารย์เทพนะปู่เทพนะครับ ชอบชอบห้าหนึ่งนะครับชอบห้าหนึ่งอาจารย์เทพบอกว่าอัดไปเลยเนี่ย
ชอบครับชอบ
ชอบเขาไปหาซื้อกันตามแผงลอตเตอรี่นะครับ ก็ถ้ามีนะก็รีบจิบรีบเพราะว่าตอนนี้เราเราเราต้องปล่อยก่อน ต้องเอาไปให้ท่านผู้ชมรีบไปซื้อไปหาก่อนเพราะว่า
กลัวจะอั้นก่อนใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวไปถึงเวลาอั้นเดี๋ยวก็หาซื้อไม่ได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวจะหาซื้อไม่ได้นะครับ
เลขไอ้ตรงด้วย
ต้องตัวเนาะ
ตรงด้วย
อ่านะครับ
เนี่ยตรงห้าสองศูนย์สองศูนย์ห้า
จ้ะ เออ
เลข
อืม
เนาะ
ตรงกันเลขอาจารย์โชคเขาที่ว่าเขาส่งขันน้ำมนต์ไง
อืม ก็
อ๋อ
ถือว่าถูก เนี่ย
อืม
ยาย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 อะไรยายรวย
ยายรวย เออ
ยายรวยเห็นห้าสองศูนย์อันนี้ก็สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้าครับ
และหลักกิโลเราก็
นี่ตาเดือนก็เห็น
ที่เราเล่นงวดที่แล้วเราเล่นสองศูนย์กับห้าศูนย์
เออ
ห้าศูนย์หนักมากเลยอืม
กันหนักมาก นะครับอ่ะ
อ๋อ
นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับอ่ะอยากให้คุณยายพูดอะไรนิดหน่อยหน่อยๆเนาะ
เออ
เป็นไงงวดที่ผ่านมาแล้วก็ฝาก FC เราเป็นไงบ้างครับ
ค่ะขอโทษทาง FC ด้วยเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ ไม่ใช่ไม่อยากไม่ให้ถูกนะอยากให้ถูกทุกคน
อืม
เอ่อทั่วประเทศเลยก็ได้ว่าไปเนาะ
อืม
ค่ะอยากให้ถูกทุกคน ขอให้อยากให้แต่ชีวิตครอบครัวแต่ละคนให้สมหวังทุกประการ
ให้ดีขึ้น
ทุกสิ่งดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณคุณป้ามากนะครับ อ่า ขอบคุณคุณลุงนะครับ ที่อุตส่าห์
อืม
นำตัวเลขมาแบ่งปันนะครับอ่ะพูดถึงอะไรนิดหน่อยกับ FC ของพวกเรา
มันลองไปชิมไปเลย
ครับ ขอบคุณ FC นะ
วันนี้เต็ม
อืม
เอ้ยผมวันนั้น
หมดแล้ว
ผมปล่อยเลขไม่หมดไงครับ
นะ
ให้สามเก้า
ครับ
โทษที
ล่างไง
ครับ
เออสองเก้าเนี่ย
หักไว้
เออ ดักไว้เฉยๆครับ
บ๊อบมัน
อืม
เออ
เออ
มันหลายตัว
อันนั้นมันก็ถูกอะ
ครับ
ถ้าปล่อยเลขหมดเนี่ยถูก
กลัวมันว่าหลายตัว
คนว่าหลาย
แน่นอนครับ มันเข้าไม่ค่อยกลับเท่าไหร่
อืม อืม
ตรงไปเลย
อันนี้ อันนี้ให้หมดแล้วเนาะ
ครับครับให้หมดเลย
รอบนี้ให้หมดแล้วนะไม่มี
หมดแล้ว
ไม่มีกั๊กแล้วนะ
อืมไม่มีกักนะ
ครับไม่มีกักไม่มีเกิกเลยปล่อยเลย
ละ
ปล่อยขวดเลย
อ่ะ
ก็ขวด
ไม่มีกักเลยครับ
ครับกี่
เลย
เออ
ตัวไม่ว่านะครับให้บอกมาเลยนะ
ว่าเออไม่ว่าเออครับ
เออบอกมาเลย
ครับเราชอบแบบนี้ FC เรา
ครับครับ
ไอไอไอตัวนี้ท่านท่าน
ชอบ
FC ไอตัวนี้ที่ที่ที่มัน
ผมนั้นหกตัวเอง
นะ
มัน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 ที่เขาทำได้ห้าหนึ่งเจ็ดนี่วันนี้มันมันตกตัวนี้นะคะ
เออ อืม
อ่า
มันตกเจ็ดสามเก้า
มันเข้านะสามตัวนั้น
เจ็ดสามเก้า
เข้านะคะสามตัวน่ะ
เออ ห้าหนึ่งเจ็ดแต่ผมไม่ปล่อย
ห้าหนึ่งเจ็ด
อืม
ว่าเอ๊ะมันจะออกหรือตัวเก่า
เข้า ก็มันตัวเก่า
นี่ผมโอ้โหสนั้นเต็มสามตัวเลยห้าหนึ่งเจ็ดเลย
อืมโอ้โห
ไอ้นี้ก็เลยจำนวนแถมแถม
เออ
ครับ
ครับ
จ้ะ
ก็แถมตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่งวดที่แล้วที่ให้มา
ไอ้งวดที่แล้วที่มันออกห้าห้าหนึ่งเจ็ด
ที่ที่ออกมาอ่านะครับก็ก็มา
เออห้าหนึ่งเจ็ดสามตัวไง
เนี่ยเนี่ยไอ้งวดนี้มันทำได้ตัวนี้ค่ะ
มานี่ นะครับ ก็
เออนี่
ก็เลย
นี่ล็อกตัวนี้เอง
อ่า
ครับ
อืม
อ่านี่สามตัวก็ลองไปซื้อดูนะครับ บนสามตัวไปหาหยิบยื่นหาลอตเตอรี่หาตามแผงรีบหากันเลยนะครับ
ดูจะดู
แล้วก็อันนี้สองตัวนะครับสองตัวนะครับ ถ้าใครหาได้ก็จับจองไว้นะครับ เผื่อว่ามีโชคมีลาภ
ไปโชคไปลาบเนาะ
ครับ อันนี้ก็คือคุณลุงคุณป้าใจดีมาก อุตส่าห์เดินทางมาครับเพราะว่า
คุณป้าแกซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วสิ
อ่า เพราะว่า
สองห้าเออ ให้ขายคุณป้าดู
โอ้คุณป้าจัดไปแล้วไว้ไว้ไว้สอง
จัดไปแล้วสองเออสองห้าสองใบครับ
ซื้อไว้ก่อนนิดหน่อยนะครับซื้อไว้ก่อน
สอง เออโชว์โชว์โชว์
ซื้อไว้
นิดหน่อย
เออเออช่วย
ก่อน
เนาะอันนี้สอง
ไว้ก่อนนี่
อืม
ห้านะครับอ๋อซื้อไว้ก่อนสองห้า
นี่ช่วยของคุณป้าเออคือ
ก็ก็ถือว่า
เออ
ถือว่ามาแบ่งนะครับเพราะว่าคือแกได้ได้โชคได้ลาบบ่อย
แปดนะ
ได้โชคได้ลาบจากจากจากนี่บ่อยแล้วแกก็
เงินหนักกันยอเด้ บ้านเหมือนกันไหม
อุตส่าห์เดินทางเอาตัวเลขมาแบ่งปันนะครับเอามาแบ่งปันกับท่านผู้ชมนะครับก็เนี่ยเราก็เดินทางมามาหากัน
ครับ ไหนยายซื้อเลขอะไร
ได้ก็ได้ก็นี่เหมือนกัน
นะ นี่นะครับอ่าได้ตัวนี้เหมือนกัน
เออสองห้าเก้าศูนย์อ่า
นี่เอามาแบ่งกันดูแล้วนะครับ
อืม
เริ่มแบ่งกันดูแล้วมีสอง
นี่สองห้า
เด็กกันเก้า
ห้า
อันนี้เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์
นี่นะ
อืมอันไหนอีกยาย
ไอ้นี่สองเจ็ด
อันนี้สองเจ็ด
สองเจ็ด
นี่สองเจ็ด
อ่ะซื้อแค่นี้ก็พอแล้วนี่คน
อืม
ถึกแล้วเนาะถึกแล้วแหละวันที่หนึ่งนะ
ถูกแน่นอนรางวัลที่หนึ่งนะครับอ่านะครับ
วันที่หนึ่งอืม สมควรปากนะปู
อืมใช่
สมพรปากนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ถูกขอให้รวย
ขอให้ได้นะปูเนาะ
ขอให้รวยขอให้
ขอให้เฮงๆรวยๆคุณยาย
จ้าโอ้
เฮงเฮงรวยรวย
เดี๋ยวแก้ตัว
ขอบคุณ
นะครับ
ใหม่วันนี้
ปู
อ่าแก้ตัวใหม่นะครับ
ขอแก้ตัวใหม่เนาะอยากให้ถูกโอ้
อ่า ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ
ย
ครับ
ที่ผ่านมาแต่ที่ผ่านมาเขาก็อ่าอาจจะยังรอดูรอดูรอดูอาจารย์ รอดูอาจารย์เวียงอยู่ก่อน
เพิ่งครั้งแรก
เพราะว่ามันเป็นคลิปแรกๆ
อาจารย์ใหม่ไง
อาจารย์ใหม่เขายังไม่นี่เขาก็รอดูก็ฝากทุกคนติดตามดูผลงานของอาจารย์เวียงว่าจะเป็นยังไงจะหมู่หรือจ่านะครับมาติดตามชมกันนะครับ
เออ
ตอบงวด งวดต่อไปเราก็ได้เจอกันอีกแน่ๆ
ต่อไป
จะถูกจะผิดต้องเจอกันอีกแน่นะครับอ่านะครับ
จะเจอกันอีกแน่จะปิดจะจะถูก
ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณลุงนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับสาธุสาธุครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฟังอีกสักนิดหนึ่งอีกสักรอบว่าไงนะเมื่อกี้
ไม่สมมติว่าทั้งงวดนี้ไม่ถูก
อืม
เบ็ดที่ให้ที่ผ่านมาให้สามเก้าแล้วมันออกสองเก้า
ครับ
ถ้ามันมันไม่ถูกแล้วงวดนี้มันจะถูกนะแบบเมื่อก่อนน่ะ
อืม
เออมัน
อืมสับกัน
ก็ก็มันก็มันแล้วแต่เนาะบางที
มันมันสับกัน
จังหวะ
คนเราจะให้ถูกทุกงวดเป็นไปไม่ได้
จ้า จ้า
แต่ว่าอย่างน้อยก็อย่างคือส่วนมากมันก็อ่ะอาจจะผิดสองงวดสามงวด
อันนี้
งวดสี่งวดห้าอาจจะถูก
จ้า ไม่ไม่ไม่ถึงนั้นค่ะ ไม่
ไม่
ไม่ไม่
ถึงนั้น
เท่านั้น
ถึงเลยเหรอ
ไม่ถึงค่ะ
โอ้
แค่งวดเดียวแค่นั้นแหละ
งวดเว้นงวดเลย
งวดเดียว
งวด
เอองวดเว้นงวด
เว้นงวดเว้นถ้าให้เข้างวดนี้ปั๊บมันจะเข้าสองงวดสามงวดติดต่อกันเลย
อืม
แบบที่ผ่านมามันเข้าตั้งแต่ ไอ้ก่อนอะไรนะหกหนึ่งก็เข้าที่ก่อนนั่นน่ะ
ไหน
อืม
ตอนนั้นหกหนึ่งก็ได้เนาะ
หกหนึ่งก็ได้ แล้วก็ก่อนหกหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เจ็ดเก้า
ออกตัวไหน
อืมครับ
บนไงเข้าเหมือนกัน
เข้าเหมือนกัน
กลับเข้าเหมือนกันเจ็ดเก้า
เข้าเข้าติดต่อกันเลยค่ะจำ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 มันจะปิดก็แค่งวดเดียวอย่างเงี้ยแบบที่ผ่านมา
เออ แล้วก็สี่หนึ่งก็เข้าล่าง
แล้วก็
อืม
มันก็จะจะเข้าเด็ก
เออ
อืม อันนี้ก็คือว่า
ค่ะ
อ่ะ ถือว่า
วันนี้ไว้ให้เลขออกมาให้หมดแล้ว
ให้ให้มันนี้เอามาให้หมดแล้ว
เออ ครับ
หมดแล้ว
ไม่ไม่เก็บไม่กัก
ครับ
เพราะว่า
เออ
ไม่ไม่
อันนี้ก็
ไม่
ไม่
กักไม่ปล่อยเลยมัน
ก็คือ ก็คือแล้วแต่ใจอ่ะ
ไม่
ถ้าใครอยากซื้อทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
มันก็แล้วแต่แต่ใครอยากจะซื้อตามของ
ครับ
ค่ะ
คุณลุงอ่ะ อันนี้บนก็ส่วนบนนี่ล่างก็ส่วนล่างก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ก็ไปหาหยิบยื่นกันดูเนาะนะครับ
นั่น
ก็ขอบคุณมากมากๆนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณอย่างสูงมากเลยนะครับ